ครับเรามาดูขั้นตอนการชาร์จแบตของรถไฟฟ้านะครับ ที่ปั๊มปตท นี่คือเจ้าของรถนะครับ คุณพิชิตนะครับเนาะ ตัวนี้จะเป็นตู้ของปตท EV Station นะครับ เริ่มแรกเขาก็ จับออกมานะครับ ตรงนี้จะเป็นแก้มมันนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไป ปั๊บนะครับ ยัดเข้าไปนิดนึงนะครับ แล้วทีนี้ ก็
สแกน QR code
สแกน QR code นะครับ มันก็จะมี มันมีแอป EV Station ให้โหลดนะครับเนาะ
ใช่ใช่
QR code ก็อยู่ตรงนี้นะครับ
กดเริ่มชาร์จ
แล้วกดเริ่มชาร์จนะครับ มันก็จะเป็นในแอปนะครับ อันนี้เริ่มชาร์จยังอ๋อเชื่อมต่อชาร์จได้แล้วครับ
เดี๋ยวรอสักพักมันก็จะขึ้นเปอร์เซ็นต์
พลังงานที่เขาวัดก็จะเป็นกิโลวัตต์ชั่วโมง
รอพักหนึ่ง
ตอนจ่ายเงินทำยังไงคุณพิชิต
อ่าโอเค อ่าเป็นมี50
ตอนนี้ 58% นะครับ ที่ พลังงานที่มีในรถใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ มันก็จะนี่เลย เราไปไหนก็มันก็สามารถดูจากที่โทรศัพท์ได้เลย
อ๋อเราก็ไปหากินกาแฟไปทำ
ใช่
ธุระได้นะครับ
ใช่แล้วก็ ออกจากแอป เป็น
ตอนจ่ายเงินเหรอคุณพิชิต
ก็จ่ายหยุดหยุดปุ๊บมันจะหักบัตรเครดิต
อ๋อเราผูกบัตรเครดิตไปเรียบร้อยแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราจะมีรถไฟฟ้าเราต้องมีบัตรเครดิตนะครับทุกท่าน ถ้าไม่มีบัตรเครดิตก็ไปทำเอาซะครับ
อย่าโดนแบล็คลิสต์ด้วยนะ
สำหรับการชาร์จนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเท่านี้ครับ